เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
รายการที่นี่บ้านเราในวันนี้จะพามาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยา หนึ่งในสถานศึกษาสายอาชีพของคนพิการ มาทำความรู้จักกับนักเรียนพิการ 3 คน ตั้ม นักเรียนเทอม 3 สาขาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มอน นักเรียนเทอมสุดท้าย สาขาอิเล็กทรอนิกส์ และอุ นักเรียนเทอมแรก สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ พูดคุยเรียนรู้เรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้เห็นว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างไร ในที่นี่บ้านเราตอน ซ่อม สร้างศักดิ์ศรี
ผมชื่อ วิทยาจีนสันเทียครับ ชื่อเล่นชื่อตั้มครับ ปัจจุบันอายุ 33 ปี เรียนหลักสูตรการพัฒนาระบบสารสนเทศ ตอนนี้เรียนอยู่เทอม 3 แล้วครับ ผมพิการมาตั้งแต่กำเนิดครับ แล้วก็แม่ก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ผมหัดเดินครั้งแรกตอนขวบหนึ่งเขาก็ลุ้นแทบตายว่าผมจะเดินได้ไม่ได้เพราะขาผมสั้นข้างหนึ่ง เหมือนมันสร้างเซลล์สร้างไม่เสร็จครับ กระดูกตะตุ่มยังไม่มีแล้วก็นิ้วไม่ครบ ตอนเด็กๆช่วงนั้นก็จะมีโฆษณาอยู่ตัวหนึ่งครับกำลังดังเลยโฆษณารองเท้า ที่มันพูดว่าเป๋เป๋เก็บบอลให้หน่อยดิ นะโฆษณาตัวนั้นเลยครับทำให้ผมโดนล้อทุกวัน ใน database อะต้องตรงกัน ไม่งั้นข้อมูลมันจะไม่เข้าไป เวลาเรา add เข้าไป เวลาเรา save มันแล้วก็ double click เข้าไป แล้วอันนี้เองก็เขียนโค้ด save เลย ก็ใช้ชีวิตมาเหมือนเด็กทั่วไปปกติครับ เรียนมัธยมมาจนถึงกระทั่งม.ปลาย พ่อผมได้เสียชีวิต ผมก็คิดแล้วว่าผมต้องดิ้นรนใช้ชีวิตยังไง เพื่อไม่ให้เป็นภาระของที่บ้าน ผมก็พยายามหาตังค์หาเงิน วันหนึ่งก็ได้เข้าไปสู่วงการยาเสพติด ก็ทำไปจนวันหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเรามันหายไปครับ ก็เลยตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจศาลก็ตัดสินมา6 ปี 6 เดือน ก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างในก็ทำตัวดีครับ ได้มาเจอคนคนหนึ่งที่พิการเหมือนกันนั่งวีลแชร์ เขาเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะพามหาไถ่พัทยา เขาก็เลยแนะนำมาผมใกล้จะพ้นโทษพอดี เขาก็แนะนำให้ผม ลองมาเรียนดู
ผมชื่อนายอมรดุกศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อมอนครับ อายุ 37 ปีครับ ผมเรียนที่นี่เรียนสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เทอม 4 แล้วครับ ผมเป็นคนพิการเพราะอุบัติเหตุนะครับ ตั้งแต่ผมอายุ 15 ขากลับจากโรงเรียนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองครับ ไปเกิดอุบัติเหตุชนกับราวสะพานนะครับ อุบัติเหตุครั้งนั้นก็ทำให้สลบไป 3 วัน แล้วก็ฟื้นมาที่โรงพยาบาล ด้วยอาการที่ว่ากระดูกคอเคลื่อน กระดูกสันหลังหลุด แล้วก็รู้ตัวเองว่า ร่างกายท่อนล่างมันขยับไม่ได้ เราเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วเรากลายเป็นคนพิการเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราใส่รองเท้ายังไง จะต้องแต่งตัวยังไง ใส่กางเกงยังไง เราพอตัวเองมาเป็นด้วยอาการที่รุนแรงต้องมานั่งรถวีลแชร์ นั่งรถโยกเนี่ยก็เลยเกิดความอายขึ้นก็ ไม่ค่อยจะกล้าออกจากบ้าน ไม่ค่อยกล้าออกสู่สังคม เก็บตัวเองอยู่บ้าน 6-7 ปีได้ เหตุการณ์ที่เริ่มต้นออกจากบ้านก็คือที่นี่แหละครับมีโครงการอบรมเยาวชนคนพิการสู่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมมือกับ ทางสมาคมในจังหวัดจันทบุรีที่ผมอยู่ เขาก็ไปเยี่ยมถึงบ้านแล้วก็เอาคนพิการที่เป็นเหมือนเราหรือใกล้เคียงกับเราไปให้ดูว่า เขายังสามารถออกมาใช้ชีวิตประจำวันนอกบ้านได้ เราก็เลย ลองดูฮะ
หนูชื่อนางสาววินดาเจริญสิริ ชื่อเล่นชื่ออุ อายุ 19 ปี มาจากบุรีรัมย์ ตอนนี้ศึกษาชั้น ปวช 1 แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หนูก็พิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ ก่อนเป็นคนขี้อาย เพราะว่าเวลาหนูออกไปทำกิจกรรมข้างนอกนี้ก็จะมีคนเขาหัวเราะอะไรอย่างนี้ ตอนหนูเข้าไปเหมือนเขามองหนูเป็นตัวประหลาดไง เขาก็จะบอกว่าหนูจะทำได้เหรอ หนูพิการงี้ ตอนอยู่บ้านก็แม่ก็ฝึกให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย ไปโรงเรียนก็เรียนกับโรงเรียนปกติ ก็หนูก็ไม่ค่อยลำบากอะไรเพราะว่าหนูฝึกมาตั้งแต่เด็ก แม่บอกว่ามันต้องใช้ในชีวิตจริงอยู่แล้ว เวลาออกไปข้างนอกนี้ โครงการบ๊อบแคทอะค่ะ ที่เป็นเด็กนักเรียนทุนนะคะ เขาพาหนูมาเข้าค่ายที่นี่ เหมือนปลูกฝังให้เด็กอยากเรียนนี้หนูก็เลยมา แล้วหนูก็รู้สึกแบบว่า พวกพี่ๆเขาอยู่ได้ โดยด้วยความพิการของเขาเองนี้หนูก็เลยขอแม่มา แต่แม่ก็ไม่ได้ขัดอะไร หนูก็เลย คิดอยากจะมาเอง อยากมาใช้ชีวิตเอง โดยคิดว่าไม่อยากเป็นภาระให้กับแม่
เตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน เป็นไงครับเช้านี้ กระปรี้กระเปร่าไหมครับ เล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะครับ ก็บอกว่าคนพิการนะครับในประเทศไทยนะครับเกือบ2 ล้านคนนะครับ ผมว่าอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยคนพิการที่เก่งๆนะมีค่ายิ่งกว่าทอง
วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยา เดิมเป็นโรงเรียนฝึกอาชีพ ก่อตั้งโดยบาทหลวงเล ด้วยหวังให้คนพิการ โดยเฉพาะพิการทางการเคลื่อนไหว ได้ช่วยเหลือตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี ปัจจุบันเปิดสอน 3 หลักสูตรหลัก หลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรการพัฒนาระบบสารสนเทศ และหลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีนักเรียนทั้งหมด 145 คน ทุกๆวันนักเรียนที่นี่ต่างมีหน้าที่ของตัวเอง เพราะที่นี่คือบ้าน ตั้มเองก็เช่นกัน เราไปดูชีวิตประจำวันของตั้มกันครับ
วันนี้จะมาทำความสะอาดตอนเช้าครับเป็นเวรประจำวันครับ ห้องน้ำผมมาทำกันทั้งหมด4คนครับ อ๋อนี่จะเป็นห้องไว้สำหรับซักผ้าครับห้องนี้ครับ ร่องรอยการซักยังอยู่ยังไม่ทำความสะอาด ที่นี่ก็ อยู่กันเหมือนพี่น้องครับมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ มันก็เหมือนบ้านแหละครับเพราะเราก็กินนอนอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับ
ตั้มเรียนสาขาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เขาบอกว่าการใช้ชีวิตในเรือนจำนานถึง 6 ปี ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการพัฒนาการศึกษา
ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นของหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์ ห้องทางขวาห้องซ้ายจะเป็นห้องแลบ ส่วนของผมหลักสูตรการพัฒนาระบบสารสนเทศเรียนชั้น3ครับ ผมเรียนโปรแกรมครับเทอมแรกก็จะเรียนเขียนโปรแกรม แล้วก็จะมีเว็บไซต์ครับสร้างเว็บเขียนเว็บ แล้วก็ภาษาอังกฤษเดี๋ยวเจ้าของภาษาเองที่จะเป็นคนมาสอนแล้วก็สังคมนี้จะเป็นสังคมของผู้พิการ เพื่อจะได้รู้กฎหมายรู้อะไรเกี่ยวข้อเปลี่ยนแปลง ว่าตอนนี้กฎหมายเป็นยังไงเกี่ยวกับคนพิการจะได้รู้สิทธิ์ไม่งั้นผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยผมรู้แค่อย่างเดียวผมได้เดือนละ800แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ได้รู้สิทธิ์อะไรเยอะแยะ ก็อย่างเช่นมาตรา33มาตรา35ที่กฎหมายออกให้ผู้จ้างงานเนี่ย มีคนงาน100คนต้องจ้างคนพิการ1คนเพราะเมื่อก่อนผมก็เคยไปหางานแล้วตอนกำลังอยู่ในบ่อนกับช่วงที่ออกจากโรงเรียนแล้ว ก็ ผิดหวังครับ
อมรเรียนสาขาอิเล็กทรอนิกส์ เราไปดูกันว่าเขาเรียนอะไร
เริ่มเรียนเทอมหนึ่งก็ด้วยเรียนรู้การใช้เครื่องมือวัด แล้วก็การซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้น เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ เรียนรู้เกี่ยวกับไฟ ว่ามันเป็นอะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะพอ เราได้รู้หน้าที่ของมันเราก็เริ่มที่จะชอบ เริ่มที่จะสนุกแล้ว พอเทอม2เราก็ได้เริ่มปฏิบัติจริงแล้ว จากเทอมแรกเราซ่อมแค่พัดลมหม้อหุงข้าว เครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นแบบกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนอะไรเงี้ย เราก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเราได้เริ่มซ่อมทีวี ได้ทำเครื่องเสียง อันนี้เราก็เริ่มสนุกมากขึ้นไปอีก ทีวีอาการเสียมาเครื่องหนึ่งเนี่ย พอเราแก้ปัญหามันได้ทำให้มันติดได้มันก็เลยเริ่มติดใจเริ่มสนุก จากทีวีจอแก้วธรรมดาเราก็ก้าวขึ้นมาทำเป็นจอแบนจอ LCD จอพลาสมานะ เริ่มจากเทอมหนึ่งเรามีอยู่ 23 คนนะ ตอนนี้ห้องเราเหลืออยู่แค่ 6 คนนะ
ไปไหนหมดอ่ะ
ก็หลายคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หลายคนก็เรียนไม่ไหวก็เลย แยกๆกันออกไป
อมรครับทำไมต้องมีกระจกนะครับ
กระจกเอาไว้มองเงาสะท้อนเวลาเราซ่อมทีวีจอใหญ่ๆ บางทีเราหันหน้าจอทีวีเข้าไปเราซ่อมด้านหลังเนี่ย เวลาเราลองเราจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าจอ
คิดว่ามีไว้แบบเอาซ่อมไปแล้วก็ส่องหนังผมไปไม่ใช่ครับ
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
มันเปลี่ยนเป็นคนละขั้วไปเลยนะจากคนที่ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ดูแลตัวเองไม่เป็นเลย ไม่กล้าที่จะออกมาหน้าบ้านด้วยซ้ำกลัวคนเห็นกลัวสายตาผู้คน หลังจากที่เราออกมาสู่โลกภายนอกแล้วว่าเราได้เห็นอะไรกว้างขึ้น เราก็เกิดความกล้าขึ้น เกิดความมั่นใจขึ้น
อุนักเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากที่มีคนพูดว่าพิการขนาดนี้จะทำอะไรได้ เราไปดูกันว่าอุเรียนได้อย่างไร กำลังจะให้พี่ดูอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกแผนพับ เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว เลือกมาที่ใดที่หนึ่งหนูก็เลยเลือกเป็นบ้านเกิดของหนูเอง
คือที่
ที่บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อนี่เราเลยทำแนะนำสินค้าและแนะนำปราสาทเขาพนมรุ้ง
พนมรุ้งแล้วก็สถานที่ที่ไปไปยังไง
พอใจผลงานตัวเองไหมให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เนี่ย
7
7แล้วบอกพอใจ
<laughs>
เห็นครูบอกว่าเราชอบวาดรูป
ใช่ค่ะ
โชว์ได้ปะ
มาที่นี่ที่แรกหนูคิดว่าหนูอยู่ไม่ได้หรอก เพราะว่าหนูหนึ่งหนูไม่เคยห่างแม่เลย แล้วก็หนูก็พิการมากด้วย แล้วหนูก็เลยคิดว่าหนูจะอยู่ยังไง แต่สุดท้ายหนูก็อยู่ได้ เพราะว่า บางคนอาจจะเป็นหนักกว่าเราเขาก็ยังอยู่ได้ หนูก็เลยเปลี่ยนความคิดของตัวเองว่าหนูต้องอยู่ให้ได้ ที่นี่มันก็ดีทุกอย่างแล้วว่ามันสะดวกกว่า ที่หนูเคยผ่านมา ว่าที่นี่เขา ทำสำหรับคนพิการโดยเฉพาะเนาะ ไม่ว่าจะขึ้นห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นการไปกินข้าวล้างถาด มันสะดวกทุกอย่าง
วิทยาลัยแห่งนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พยายามสร้างสภาพแวดล้อมต่างๆให้เอื้อต่อการใช้ชีวิตของคนพิการไม่ว่าจะเป็นทางลาด ประตูเลื่อน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมกับกายภาพของคนพิการ การได้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยานี้เป็นการเริ่มต้นที่ถือได้ว่าเปลี่ยนชีวิต
ถ้าผมไม่ได้มาอยู่ที่นี่ผมออกมาจากเรือนจำและผมไปใช้ชีวิตในสังคมเลยผมก็มีจุดเสี่ยงมากที่ผมอาจจะกลับไปทำแบบเดิม เพราะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไร แต่ตอนเนี้ยผมได้มาเรียนที่นี่แล้วผมก็ยังรู้ผมมีจุดมุ่งหมายข้างหน้าว่าผมจะทำอะไรทำอะไร ทางที่เนี่ยเขาก็ประสานกับทางบริษัทหลายบริษัทแล้วก็ได้ออกงานเยอะได้แสดงความสามารถได้ออกไปแข่งขันได้ออกไปทำอะไรหลายๆอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งกลับมา ผมก็ได้ไปสอนเด็กที่เมืองพัทยา7เซ็นสัญญา MOU สอนกับเด็กปกติ ได้แสดงความสามารถแล้วก็ได้ทดสอบความสามารถตัวเองเหมือนฝึกงานในตัว มั่นใจในตัวเองเยอะครับ ที่จะไม่มีวันที่จะกลับไปแบบทางเดิมแน่นอน
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ เรื่องความกล้าการกล้าแสดงออกในตัวเองนะที่นี่เปิดโอกาสให้มากมายเลยทั้งเรื่องการใช้ชีวิตในสังคมแล้วก็ โอกาสที่จะให้เราแสดงออกในเรื่องต่างๆตามความสามารถของเราแต่ละคนนะ
แต่ก่อนหนูเป็นคนขี้อายแล้วก็เป็นคนที่มีอคติด้วย เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาก็ส่วนมากจะเจอคำเป็นคำพูด จุดเปลี่ยนตรงที่ว่าหนูเอาคำพูดของคนคนนั้นมาเป็น แรงบันดาลใจแล้วก็ความคิดความอ่านของหนูมันก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะจากคนที่ เคยคิดว่าทำอะไรเองไม่ได้อย่างนี้ ก็สามารถทำได้โดย นึกถึงคำพูดของแม่ไว้เสมอแหละ แม่ก็บอกว่าให้เป็นคนดีถึงเราจะพิการนี้ แต่เราก็สามารถแบบเป็นคนดี ได้
จากเรื่องราวของทั้ง3คน ตั้ม มอน และอุ อาจเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ว่าการศึกษาได้เปิดโอกาสให้เปลี่ยนทัศนคติ มุมมองชีวิต และพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เตรียมความพร้อมให้กลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญของสังคม
ทรัพยากรที่สำคัญของประเทศเนี่ยคือคนนี่แหละนะ เพราะว่าคนเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าได้เยอะแยะนะในอดีตที่เรามองว่าเมื่อคนกลายเป็นคนพิการเนี่ยมันคือความสูญเสียกำลังคนไปหนึ่งคนแต่แถมยังมีคนต้องมาดูแลอีกแต่ถ้าเผื่อเราคิดว่า เขามีศักยภาพ แล้วเราให้เขาได้พัฒนาในส่วนที่เขายังขาดมาทำให้ศักยภาพในตัวเขาเนี่ยสามารถออกมาใช้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยคิดว่ามันเป็นศูนย์น่ะมันก็เป็น1เป็น2เป็น3เป็น10ขึ้นมา
ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยา สถานที่ที่เปรียบเหมือนบ้านของคนพิการแห่งนี้ เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาศักยภาพคนพิการ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นภาระให้กลายเป็นทรัพยากรที่มีค่า ให้ออกไปสู่บ้านหลังใหญ่หรือสังคมไทย แต่จากข้อมูลของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบุว่า จากคนพิการในประเทศที่มีอยู่ประมาณ 2 ล้านคน มีคนพิการที่อยู่ในวัยทำงานและพร้อมทำงานประมาณ 550,000 คน แต่มีงานทำเพียงแสนกว่าคน หรือประมาณ 20% หลังจากที่ได้มาเห็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานคนพิการที่บ้านหลังนี้แล้ว คำถามก็คือ อะไรคือปัญหา ที่ทำให้คนพิการอีกกว่า 400,000 คนไม่มีงานทำ หรือว่าสังคมเรายังมีโอกาสทางการศึกษาและการทำงานให้คนพิการไม่มากพอ การมาที่วิทยาลัยพระมหาไถ่พัทยาในวันนี้ อาจทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการศึกษาสามารถเปลี่ยนคนพิการให้เป็นคนที่มีศักยภาพ มีค่า มีศักดิ์ศรี และพร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตในบ้านหลังใหญ่ หรือในสังคมร่วมกับคนไม่พิการได้ หากเราช่วยเหลือพวกเขาโดยการให้โอกาส ไม่ใช่การสงเคราะห์ด้วยความคุ้นเคยเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
คือไม่อยากให้สังคมมองผู้พิการเป็นผู้ที่ ต้องได้รับการสงเคราะห์ช่วยเหลือ อยากให้สังคมมองผู้พิการในการเปิดโอกาสให้มากกว่า มองที่ความสามารถของแต่ละบุคคล เพราะคนพิการที่ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านได้คือ เขาผ่านการฝึกผ่านการอะไรมาหลาย ๆ อย่าง อยากให้สังคมเปิดโอกาสที่ความสามารถของแต่ละคนมากกว่า ที่จะมองให้เป็นภาระแบบ ต้องช่วยเหลือต้องสงเคราะห์แบบนั้น
พวกเราไม่ใช่คนที่ ไม่มีความสามารถไม่ใช่คนที่ ทำอะไรไม่ได้ พวกเรามีสมอง ถึงแม้บางคนขาจะเดินไม่ได้แต่มือเขาอาจจะทำได้ดีกว่าคนปกติ อยากให้มองว่าเราก็เป็นคนเหมือนพวกคุณ เรามีความสามารถเรามีสมองเหมือนกัน เรารู้สึกเจ็บเหมือนกัน ไม่อยากให้มองเป็นข้อแตกต่างหรือไม่อยากให้มองสงสารแค่มองเป็น คนคนหนึ่งครับ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกันครับแค่แตกต่างในการใช้ชีวิตแค่นั้นเอง
คนเราไม่ว่าจะเกิดมาเป็นอย่างไร ทุกคนล้วนมีความสามารถ การเปิดโอกาสให้คนพิการได้แสดงความสามารถเต็มศักยภาพเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาประเทศและการอยู่ร่วมกันในสังคม และนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวจากบ้านเราจากมุมมองของเราจากการผลิตของเรา ที่นี่บ้านเรา
ครับพี่ stop หรือเปล่า ตอนนี้ถ่ายอยู่ไหมฮะ ผมพูดได้เนาะ ก็วิธีการบอกทางแบบไม่แก้ครับ บอกคนตาบอดไม่ถูกเพราะว่าทางนู้น แล้วคนตาบอดจะรู้ได้ไงว่าทางไหน
รายการที่นี่บ้านเราในตอนหน้า เราจะพาไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่เปิดสอนหลักสูตรเรียนรวม เราจะไปดูให้เห็นกันว่าคนพิการและคนไม่พิการสามารถเรียนและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างไร
โลกของเรามันจะแตกต่างยังไงกันก็ตามอ่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราได้ลองมาแบบ มาทำความรู้จักมาใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดเป็นโลกใบเดียวกัน
พอขึ้นเวทีร้องเพลงอ่ะคือทุกคนอ่ะจ้องมาที่หนูหนูรู้สึกว่าอยู่ในหมู่คนที่ปกติทั้งหมดแต่เป็นแชร์ตรงกลางซึ่งคือแบบทุกคนปรบมือให้เพราะว่าหนูเป็นแบบนี้แต่หนูยังมี สปิริตที่จะขึ้นมาร้องเพลงกับเพื่อนอยากจะสื่อความหมายให้ทุกคนดูว่าเนี่ยคนพิการก็สามารถ ทำกิจกรรมกับคนปกติได้
คนนี้ชื่อไหมแพรครับ แล้วก็นี่ชื่ออ้อ อันนั้นชื่อ นัทอันนี้อันตาแล้ว อันนี้ก็ยังสร้าง ดีครับแต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าที่สุดเพราะว่าเห็นจะได้ชัดว่ามัน ไอ้เส้นนี้มันจะชิดกับที่นั่งของคนตรงนั้นธรรมชาติของคนนั่งเนี่ยเขาจะนั่งแล้วเขาชอบยืดขาออกมานิดนึงคนตาบอดจะเดินชน เนี่ยครับคือปัญหา ผมก็จะไม่เดินตรง ซอมบี้บ็อกผมก็จะเดินข้างๆแต่ก็ต้องระวังว่ามีคนเขายืนอยู่ ก็อาจจะชนได้